ตื่นเต้นอีกเรื่องหนึ่งตื่นเต้นพร้อมส่งใจด้วย จู่ๆเย็บแปดเข็มสำหรับบอกเลยว่างานนี้ซีพฤกษ์มีการเจ็บเกิดขึ้น เพราะว่าไปถ่ายละครน่าจะมีการผิดคิวใดๆนิดๆหน่อยๆแต่ว่างานนี้นิดไม่นิดไม่รู้เหตุเกิดขึ้นทำให้ต้องเย็บแปดเข็ม เราไปเจอเจ้าตัวมาให้เล่าเรื่องราวนี้เลยนะ เชิญค่ะ
ก็ดีขึ้นครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวไปถอดไหมแล้วครับผม ตอนนั้นเป็นอุบัติเหตุครับผมเป็นอุบัติเหตุ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ดูด้วยเราลืมว่ากล้องอยู่ข้างหลังด้วยครับผมแล้วเป็นซีนอารมณ์อย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เราก็เดินไปชนกล้อง ใช่พี่ตากล้องก็ไม่ทันเห็นก็หลบไม่ทันเหมือนกันครับผมก็ฟาดเขาเลยก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปปีนี้ เอ่อโดนโดนตรงคิ้วเลยครับผมมันเป็นเป็นเหลี่ยมของเลนส์กล้องนะฮะที่กองกล้อง ใช่ เพราะว่าเดินไปหันหลังปักสองก้าวชนโดนเลยครับผมตกใจนิดนิดหน่อยครับผมแต่คิดในใจก็ไม่ได้กลัวเจ็บแต่กลัวเป็นแผลเป็นมากกว่า แต่ก็ก็ต้องดูแลให้ถึงที่สุดครับเป็นคนกลัวเข็มด้วยแล้วก็ไม่เคยแบบเย็บมาก่อนครับผมแล้วหมอบอกว่ามันจะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชา แต่หมอจะลองเข็มแรกอะเพิ่งรู้ประสบการณ์ใหม่ หมอขอลองจิ้มเลยนะ จิ้มอ่ะเจ็บไหมอ๋อเจ็บอยู่ครับอ๋อยาชายังไม่ออกฤทธิ์ไปรอแป๊บหนึ่งแล้วหมอก็จิ้มไปครับผมคุณหมอบอกว่าการที่แผลเปิดคือการเย็บจะใช้ด้ายเส้นเล็กคือการทำให้เป็นแผลเป็นน้อยที่สุดครับผม ใช่เราก็เลยต้องเย็บถ้าไม่เย็บมันก็จะเวอะมากขึ้นแล้วก็จะเป็นแผลเป็นที่ชัดขึ้น
ว่ากันว่านักรบต้องมีบาดแผลนักแสดงต้องมีผิดคิวเป็นเรื่องธรรมดาต่อไปจะเก่งมากๆเลยและขอให้หายไวๆนะคะ ประสบการณ์การแสดงค่ะ